ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็มีประเด็นนะท่านผู้ชมก็คือพบว่ามีการติดเชื้อ ของข้าราชการในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเพิ่มขึ้นสามคน
อืม
เอ่อสามเอ่อบุคคลสามคนดังกล่าวนี้ก็จะประกอบด้วย คนที่หนึ่งนี้เป็นพนักงานขับรถของคุณเสกสกล อัฏฐาวงศ์ก็คือผู้ช่วยรัฐมนตรีก็คือท่านแรมโบ้ของเราเนี่ยคนที่สองก็คือหัวหน้าแม่บ้าน ตรวจเมื่อวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็ผลก็ออกมาก็ติดโควิดแล้วก็คนที่สามก็คือตำรวจสันติบาลทำเนียบก็ติดก็เป็นสามคนที่ติดแต่ว่าท่าน รัฐมนตรีแรมโบ้เนี่ยผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ยืนยันนะว่าตัวท่านเนี่ยฉีดวัคซีนครบไปแล้วแล้วก็ตรวจสามรอบเนี่ย
ค่ะ
ไม่ติดเชื้อ ไม่ติดเชื้อโควิดแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงแต่ยังไงก็ตามเพื่อแสดงความรับผิดชอบนี่ก็จะกักตัวทำงานที่บ้านเนี่ยสิบสี่วันอ่าเนี่ย
อืม นะซึ่งท่านก็มาแจ้งนะในเรื่องของคนขับรถแหละว่าเอ่อเรื่องนี้คือคนขับรถของท่านเนี่ยติดจริงแต่ว่าคนขับรถคนนี้เขาหยุดพักงานไปเกือบหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็เพิ่งจะกลับมาเริ่มงานในวันที่
ใช่ ครับ
ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยก่อนที่จะเริ่มงานเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนซิปรากฏว่าก็พบว่านะคะคนขับรถเนี่ยก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงๆก็เลยต้องมีการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามนะคะของสถาบันบำราศนราดูรนะคะเพื่อที่จะดูว่าอาการเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการกักตัวเองด้วยแล้วก็จะมีการตรวจเชื้ออย่างต่อเนื่องนะคะคือจริงๆเนี่ยทางทำเนียบเองเนี่ยเขาก็มีการตรวจเชื้ออย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
ใช่ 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 คือคือคุณแรมโบ้ท่านก็บอกว่าคนที่เป็นแฟนคลับท่านนายกไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าคุณแรมโบ้เนี่ยไม่ได้ไปใกล้ชิดนายกเนี่ยตั้งนานแล้วหลายอาทิตย์แล้วเพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงทีนี้วันเดียวกันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยทาง ปลัดสำนัก นายกรัฐมนตรีนี่ท่านธีรพัฒน์ประยุนสิทธิ์เนี่ยก็ได้มีการออกคำสั่งนะท่านผู้ชมให้ข้าราชการทำเนียบเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำงานอยู่ที่บ้านคือก่อนหน้านี้มีการ